อ่ำไม่ออกแล้วตอนนี้ ช่วยด้วย
นี่นะเหรอคนที่รักข้านี่นะเหรอคนที่ข้าควรอภัยให้
ก็ดูเป็นยุคกลางดีครับผู้ทีตีนแดงตะแคงตีนเดินเดินเพลินๆตะเคินตีนแคงไม่เอาความหมายเอาเชื่อมไว้ก่อน
넌 아파 I'm feeling lonely. Something about you make me feel insecure, baby. Something about you, girl. Stay here right by my side.
พี่บอล
Cause I love and rewind, oh. Love and you right, baby. Love and rewind, oh. Come on and tell me now. Love and rewind,
เปลี่ยนซีนเปลี่ยนซีนขอบคุณครับ
ต้องพูดแบบเดิมไหมครับหรือว่าพูดแบบนี้
ใช่ต้องพูดแบบเดิม
แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้
ใช่ ช่วยด้วยพี่ตะวันอยู่ไหน
ใจเย็น
ขอด้วยนะ
เมื่อกี้คือ
มันเขินมาก เขิน คู่นี้ก็เขิน อีกคู่นึงก็แบบ
นะ ดีมาก
ไปเปลี่ยนซีน
มันเอ็นดูขนาดไหนอ่ะ
ไม่รู้ตื่นเต้นแล้วก็เขิน
เราหิวไปคุณก็หิวตอบเหมือนกันแหละ
ผมเป็นคนแบบนั้นจริง
ผมโอบไหล่เขาโอบเอวอะ
เฮ้ยเรารักพวกนาย
อะไรเนี่ย
เขามาดูถือว่าดีแล้วนะ ปกติเขาหลับนะ
ตอนจุบนี่มีในบทไหม
ไม่มี
พิมพ์เขาไว้เอา
โอ้ย
คุณจินค่ะ
เอาเรียกตัวเอง
แต่กูขอบอกมึงไว้อย่างนะเราเบาๆแค่นี้มองกูไม่ได้
แล้วกูจะอินเพื่อ
And action!
หลุดตูดไปหน่อยก็ได้
การแน่
ไม่พิการไม่พิการนั่งเถอะนั่งเถอะ มันตั้งใจเกิน
ผมชอบนอนครับ
โอ้โหแย่งหน้าที่หลักผมไปเลย ผมเฝ้าบ้านครับเพราะไม่ชอบออกไปไหน
ได้ครับ งั้นผมจะเป็นคนไปซื้ออาหารเข้ามาให้กิน แล้วก็อันนี้ต้องเป็นคนล้างจานนะเพราะผมไม่ล้าง ล้างห้องน้ำด้วย
ซักผ้าให้ด้วย
ถูกกระจก
จะอยู่ด้วยกันได้ไหม
ได้
พี่อาคินหยุดแปรงก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวมันต้องแปรงอีกเยอะอยู่
Good morning ครับแปรงฟันไปประมาณ 5 รอบหอมเลยตอนเนี้ยหอมไหม ทำหน้าอย่างนี้ได้ไง มีความสุขมากครับ เพราะชอบกินอาหารแบบนี้ที่สุด ชอบกินไหม
ชอบกิน <laughs> ชอบกินชอบ
เราเดียวเราเดียว
แล้วเดี๋ยวซีนต่อไป
เราเดียวยกเลิกแล้วไหม
อยากได้ไฟนั้น
น้ำวัวนะ
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
ไม่ก็โค้งแล้วจะติดไง
เป็นผี
บอกว่าตามเรื่องก็ได้ แต่แค่ต้องทำรอยอ้วกในเสื้อ
ใช่ อ๋อให้
อะไร
คือถ่ายในมือถือก่อน
ใช่
ใช่ แนะนำให้ถ่ายมือถือก่อนนะ
หมายถึงถ่ายในมือถือคือกล้องมัน